ข้อยี่สิบเอ็ด x กำลังสอง ลบ หก x บวกสี่ เหตุผลที่เราต้องใช้สูตรครับคือคิดในใจไม่ออกครับโอ้อะไรคูณกันได้สี่บวกกันได้ลบหกคิดเหมือนตอนม สอง ไม่ออกแล้ว ข้อนี้คือโจทย์ที่ต้องใช้สูตรคิดในใจไม่ออก เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการใช้สูตรขั้นแรกเลยคือหา discriminant ก่อน ว่า มันมากกว่าศูนย์ไหม หรือมันน้อยกว่าศูนย์นะครับอ่าพร้อมเช็คดิ discriminant เริ่ม b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี b พร้อม b b เท่าไหร่ลบหกทั้งหมดกำลังอะไรสอง ลบสี่ คูณ a a คืออะไร a คือหนึ่ง c คืออะไร c คือสี่ ทำความเข้าใจ ลบหกทั้งหมดยกกำลังสองได้อะไรครับสามสิบหกครับเด็กแมนยูมานั่งหน้าก็ได้ครับเด็กบ้านแมนยู ลบด้วยสี่คูณสี่ได้สิบหก สามสิบหกลบสิบหกครับเด็กแมนยูครับได้ยี่สิบ แค่นี้นะครับเรากำลังจะใช้สูตร อ่า ใช้สูตรครับ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root เริ่ม x เท่ากับลบ b ลบ b น้องๆครับ b นี้คืออะไรระวังนิดนึงนะครับ b ไม่ใช่หกนะครับ b น้องตอบว่าลบหกนะครับลบ b b คือลบหก บวกลบ discriminant b กำลังสองลบสี่ เอ ซี มีค่าเท่าไหร่ครับยี่สิบครับโก้ ส่วนด้วยสองคูณ a ครับโก้ครับ a คืออะไรโก้ a คือหนึ่ง สองคูณหนึ่ง ทำความเข้าใจ สู้ๆนะ กลายเป็น x เท่ากับลบด้วยลบหกก็คือหกครับชาวลานไซ บวกลบรูทยี่สิบ แยกตัวออกนะมันจะได้สองคูณสองได้สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ ซ้ำสองถึงออกมาหนึ่งจะได้ออกมาเป็นสองรูทห้า แล้วส่วนได้อะไรเด็กๆส่วนได้สอง สองคนนี้เป็นเลขคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะดึงสองมา ดึงสองมาแล้วพจน์แรกเหลืออะไรครับเด็กตังสองคูณอะไรได้หกครับเด็กตัง สามเก่งมากครับเด็กตังโอ้โห เล่นลีลาเลยนะครับมุดต่อใต้โต๊ะเลยนะครับ มีการเกี้ยวตัวตอบด้วยนะครับโอ้โหลีลาเยอะจริงๆดึงสองมาเหลืออะไรครับเด็กตัง ถูกต้องครับรูทห้าครับเด็กตังโอ้โห ส่วนได้สองครับ เที่ยวนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวคนอื่นรู้นะครับว่าเป็นเด็กตัง อ่า x เท่าไหร่ครับสามบวกรูทห้ากับอะไรเอ่ย สามลบรูทห้าดีมากชาวลานไซ คำตอบข้อนี้คือ ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ว่าแล้วทำไมใส่คิดไม่ออกใช่ไหม อ่า น้องครับตอบคำตอบที่ถูกลงไปข้อนี้ไม่มีคำตอบนะครับสามบวกรูทห้ากับสามลบรูทห้านะครับ เช็คความถูกต้อง b กำลังสองลบสี่คูณ a คูณ c อ่าปึ๊บ ปึ๊บสองรูทห้าปึ๊บ ลบ b ส่วน สอง a ครับแน่นอนแล้วครับว่าไม่มีคำตอบที่ถูกต้องครับข้อยี่สิบเอ็ด นะครับตอบสามบวกรูทห้ากับสามลบรูทห้าต่อไปเป็นโอกาสดีที่น้องจะได้ทำความเข้าใจข้อยี่สิบสอง อย่างข้อยี่สิบสามเนี่ยเด็กสภา ถ้าเกิดด้านใดด้านหนึ่งยังไม่เป็นศูนย์เนี่ยเด็กสภาจะไปใช้สูตรเลยไม่ได้เด็กสภาต้องย้ายด้านขวาไปทางซ้ายก่อน ลองดู ข้อยี่สิบสองเด็ก อี พี ดีมาก ข้อยี่สิบสอง วัยรุ่นทุกคนโปรดทราบ ดีมาก ข้อยี่สิบสองครับวัยรุ่นทุกคนครับผม จำสูตรนะครับ ครับน่าภูมิใจไหมน้อง อ่า ติวเตอร์ตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่มีเด็ก อุตส่าห์นั่งรถมาเรียนจากกรัง น่าภูมิใจนะโอเคข้อยี่สิบสองต่อ x กำลังสองลบแปด x ลบสาม อะไรคูณกันได้ลบสาม บวกกันได้ลบแปด นะครับปิดเทอมนี้มีเด็กหนองคายมาเรียนกับพี่นะครับทำเล่นไป บั้งไฟพญานาคเลย อ่าอะไรคูณกันได้ลบสามบวกกันได้ลบแปดนะครับ อะไรคูณกันได้ลบสามบวกกันได้ลบแปด นะอ่าเช็ค discriminant หน่อยเร็ว b กำลังสองลบสี่ a c b คืออะไรลบแปดทั้งหมดกำลังสอง ลบสี่คูณ a a คือหนึ่ง c คืออะไรลบสาม ลบแปดทั้งหมดกำลังสองได้อะไรครับหกสิบสี่ ลบสี่คูณลบสามได้อะไรบวกสิบสอง บวกกันแล้วได้อะไรเจ็ดสิบหก มันกลายเป็นเจ็ดสิบหก แค่นี้นะครับเราก็ใช้สูตรเลยนะครับ กลายเป็น x เท่ากับลบ b b คือลบแปดบวกลบ square root discriminant คือเจ็ดสิบหกส่วนด้วยสองคูณ a คือหนึ่ง a คือตัวเลขหน้า x กำลังสองดูด้านซ้ายไหมดีมากครับเด็กมหา กลายเป็น x เท่ากับ ลบด้วยลบแปดก็คือแปดบวกลบ square root ใช้แม่สองนะสามแปด ใช้แม่สองนะได้อะไรครับปามี่สิบเก้า สอง root สิบเก้า สอง root สิบเก้า ส่วนด้วยอะไรน้อง สองหนึ่งสอง ทำความเข้าใจครับ หนึ่งสอง ดึงสองมาครับคนแรกเหลืออะไรสองคูณอะไรได้แปด สองคูณอะไรได้แปดครับ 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 สองคูณสี่ บวกลบ ดึงสองไปแล้วเหลืออะไรครับรู้สิบเก้า ส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วยสองใช้ไหนจ้าชาวลานไซ ชาวพยอง สี่บวกรู้สิบเก้ากับสี่ลบรู้สิบเก้าเก่งมาก ชาวฮัทใหญ่ คำตอบคือช้อยสี่ครับชาวหมอผีโอ้โหชาวหมอผีดีใจมาก ชาลีฟ้า ข้อยี่สิบสามครับชาวหมอผี หมอผีสตูลไงเอาข้อยี่สิบสาม อ่าย้ายลบสาม x กำลังสองไปทางซ้ายครับ เป็นไงบ้างเด็กโยเข้าวัด รู้สึกร้อนไหม ข้อยี่สิบสาม ข้อยี่สิบสาม ดีมาก ข้อยี่สิบสามครับ ลองคิดทำไงพี่ น้องต้องย้ายด้านขวาเนี่ยไปทางซ้ายก่อนเพื่อให้ด้านขวาเป็นศูนย์ก่อน ดีมากเด็กสภา เด็กจอพอพร้อม เด็กนครสวรรค์พร้อม ข้อยี่สิบสาม นี่เด็กนครสวรรค์นั่งอยู่นี่เสื้อแดง ผู้ชายนี่เด็กนครสวรรค์ แต่ก่อนอยู่คณะสิงโต ตอนนี้ย้าย อ่าย้ายลบ สาม x กำลังสอง คณะสิงโตนี้คณะไหนดังที่สุดในนครสวรรค์ถาวรฟาร์มไหมหรอจริงเหรอดังสุดแล้วเหรอเพราะว่าเขามาแสดงที่หาดใหญ่ทุกปีเลยพี่เลยรู้จักถาวรฟาร์มดังสุดแล้ว แล้วเออสัมภาษณ์หน่อยนะสัมภาษณ์นครสวรรค์หน่อย เออคณะสิงโตที่นครสวรรค์นี้เยอะอย่างแรงเลยเหรอเป็นร้อยคณะถึงไหมถึงหรอ โอ้โอเคขอบคุณมากครับถามแค่นี้แล้วครับ ย้ายลบ สาม x กำลังสองไปทางซ้ายครับกลายเป็น สาม x กำลังสอง เพราะว่า เพราะว่าเวลา เวลางานตรุษจีนนะน้องน้องเห็นไหมที่มังกรมาอะไรเนี่ยก็คือสโมสรถาวรฟาร์มจากนครสวรรค์ทุกปีเลย เล่นเก่งมาก อ่าข้อนี้นะครับถ้าน้องพยายามจะแยกเป็นสองเล็บนะครับมันจะแยกไม่ออก มันจะแยกไม่ออกเนี่ยถ้าน้องไม่ต้องจดนะนี่พยายามแยกมาอย่างเงี้ยไม่ออก มันแยกมาไม่ออก แยกไม่ออก อะไรคูณกันได้หนึ่งใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลบวกกันแล้วได้ห้า มันแยกไม่ออกใช้สูตรครับน้อง การใช้สูตรเนี่ยขั้นแรกเนี่ยน้องต้องคิด discriminant ก่อนเพราะเดี๋ยวน้องจะเจอโจทย์บางข้อที่ไม่มีคำตอบพี่ครับ เห็นพี่เช็ค discriminant อยู่นั่น ไหนอ่ะข้อไหนอ่ะไม่มีคำตอบอย่างเช่นข้อสายสองครับน้อง อย่างเช่นข้อสายสองครับไม่มีคำตอบ น้องก็ต้องเช็ค discriminant เห็นไหม อ่าแต่ข้อนี้มันมีคำตอบเพราะใน choice ทุก choice มันมีคำตอบเริ่ม มาแล้วครับ leader สีแสด b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์ leader พร้อม มาแล้วครับไม่ยอมเต้นครับห้ากำลังสองลบสี่คูณ a a คือสาม c คือหนึ่งเรียบร้อย b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี b คืออะไร ยี่สิบห้า ลบด้วยสี่คูณสามได้อะไรครับสิบสอง ยี่สิบห้าลบสิบสองได้อะไรครับสิบสาม อ่าเดี๋ยวเราจะหาค่า x นะครับ x เท่าไหร่ ลบ b b คืออะไรครับ b ข้อนี้คือห้า b คือห้าลบ b คือห้าบวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนสองคูณ a a คือสาม ชำเลืองดู choice ชาวลานไซพร้อมตอบ เก่งมาก x ลบห้าบวกลบ square root สิบสามส่วนหก เรียบร้อย คำตอบข้อนี้คือ choice ข้อสอง